ออกรถพันเดียวจบไม่มีเก็บเพิ่มกับกระบะมิตซูไททันกระบะพันแกงปี 2016จน2016 ผ่อนถูกตลอดสัญญาเพียง 8,300 บาทรายได้เกิน 16,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำได้เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 2.4 เครื่องไมเวทดีเซลตัวนี้แต่งหนักจัดเต็มมาให้เรียบร้อยได้เป็นกระบะตัวสูงเลยนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆใสๆจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะแม็กใหม่ยางใหม่มาเลยนะกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าให้อีกด้วยนะได้กุญแจ keyless smart มาให้เรียบร้อยใช้บันไดด้านล่างสวยๆใสๆเลยนะแต่งหนักจัดเต็มแบบนี้ออกรถพันเดียวจบไม่มีเก็บเพิ่มแน่นอนบันไดด้านหลังก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยแถมได้กล้องมองหลังมาจากศูนย์เดิมๆเลยนะนี่แม็กไลเนอร์จัดหนักจัดเต็มของใหม่มาให้เรียบร้อยภายในสวยๆใสๆเลยนะเบาะคุมโทนสีดำยกทั้งชุดนะครับไม่แตกไม่ลอกเลยนะโอ้โหพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก ABS มาให้ครบครันได้เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 2.4 ดีเซลนะวิทยุจอ 2 ดินพร้อมกับกล้องมองถอยหลังมาให้เรียบร้อยกระจกไฟฟ้าทั้งหมด4บานกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าให้อีกด้วยพื้นหลังคาเอี่ยมสะอาดไม่ลอกไม่ดำไม่เป็นขุยนะด้านหลัง